ช่างหนึ่งแก้ทรงกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะครับลูกค้าบอกว่าเก็บไว้นานมากแล้วหาร้านทำอยู่นะก็เสร็จก็ไป search เจอข้อมูลของช่างหนึ่งใน Google เนาะเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปดูในรีวิวว่าช่างหนึ่งแก้ไขได้ก็นำมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขครับตัวนี้มันมีปัญหาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบโบราณเนาะที่ไหล่ตกมากๆนะครับแล้วก็ช่างหนึ่งจะเป็นจะให้ลูกค้าลองใส่ให้ดูอ่ะ เสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ได้ข้อมูลก็คือช่วงไหล่มันตกไปประมาณ 8 นิ้วนะครับคือ 8 นิ้วข้างละ 4 นิ้ว 8 นิ้วกว่าเห็นจะได้ถึง 9 นิ้วแหละนะช่างหนึ่งก็ ดูจากลูกค้าใส่ ช่างหนึ่งก็คุยกับลูกค้าบอกช่างหนึ่งจะทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ก็เก็บยกไหล่ขึ้นความยาวแขนก็ไม่ต้องตัดออกแต่ช่างหนึ่งจะต่อตรงช่วงแขนให้นะปลายแขนจะอยู่เหมือนเดิมอย่างที่เห็นนะครับ original แน่นอนไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งส่วนลำตัวนั้นช่างหนึ่งจะเก็บเข้าถึงประมาณ 6 นิ้วนะครับหน้าอก 6 นิ้วตรงช่วงลำตัว 6 นิ้วตรงปลาย ตรงชายเข้าไป 4 นิ้วนะครับก็เก็บให้ช่างหนึ่งจะเก็บงานนะอย่างที่เห็นเก็บงานให้แบบเนียนๆนะฮะไม่เห็นรอยต่อนะว่าช่างหนึ่งต่อที่ไหนลูกค้าไปสังเกตเอาเองว่าช่างหนึ่งทำงานอย่างไรครับลูกค้ามารับของเรียบร้อยแล้วก็ลองสวมใส่ดูพอดีตัวเป๊ะเลยครับเท่ระเบิดเลยขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการสามารถ add ไลน์ 0813977955 ติดต่อเบอร์โทรช่างหนึ่งได้แล้วก็ add ไลน์แล้วเบอร์โทรก็จะเด้งขึ้นไลน์จะเด้งขึ้นเนาะก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนอกจากจะไปธุระที่ไหนก็แจ้งผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับหรือหน้า Facebook Timeline ของช่างหนึ่งเองนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยเลยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย